ใครแพ้เข้าไปก่อน
ยิงยาวเข้ากับว่ายิงฉุบ ฮัลโหล
ไหนอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้พวกเราอยู่ สยามพารากอน จะไป
ไป เจาะหู
เจาะหู
แล้ว
แล้วก็ไปดูฉลามนี่ไปดู
หูแล้วฉลาม ฉลาม
ไม่กลัวเจ็บเหรอ
ไม่กลัว ไม่กลัว
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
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 ไม่แน่ใจ
เลือกเลยลูก
มันจะเจ็บ
ไม่เจ็บ
เลือกมาสีชมพู
ไหนโชว์กล้องหน่อยดิ สวยไหม
สวย งานไหนบ้างเนี่ย แบบนี้ยังไม่ใส่ยังไม่ได้พีนแบบนี้ยังใส่ยังไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กลัวหนู กลัวเจ็บอ่ะ
เจ็บชัวร์เลย
เธอก่อนเลยเธอก่อนเลย ไหมอ่ะ
อะไรนะ
เจ็บแน่นอนเลย เจ็บอ่ะ
ให้เรียบเรียบอันนี้ก็ถือว่าเรียบแล้วนะ
กลัวเจ็บ
นี่ก็เท่าไหร่
กลัวเจ็บ
เจ็บเดี๋ยวมันทิ่ม
ไม่กลัวก็กลับบ้าน
ไม่เอาไม่กลัวไม่กลัวกลัว
590
ป๊าแล้วเขาจะให้ฟรี2
ถ่ายอยู่เหรอคะ
อันเหรอ
คู่ละ590
ว่าอันนี้เอาไว้เจาะอะไรอะคะ
อันนี้สะดือค่ะ
ว้ายตาย
เจาะเลยไหมเจาะสะดือได้ไหม
ไม่ ไม่เจาะ นี่เจาะจมูก ในจมูกเนี่ย nose ตอนนี้พวกเราก็เลือก
เราก็เลือกต่อตันหู
จนต้นหูเสร็จแล้วนะคะ
ได้แล้วนะคะ
สีอะไร
สีเหลืองกับสีฟ้า
หนูเป็นสีฟ้าค่ะ
จริงเหรอ หนูเป็นสีเหลืองค่ะ หนูกำลังจะไปเจาะต้นหูเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะหนูกำลังจะตายค่ะ
แล้ว ถ้าพวกเราเจาะต้นหูเสร็จนะคะพวกเราก็จะพาไปดู
ฉลาม
ฉลาม
พารากอน
สยามฉลามพารากอน
กลัวมากเลยอะ
อะไร
ที่เกิดมายังไม่เคยเจอเลยอะ
ฉลามพารากอน ไม่เคยเจออะไร
ไม่เจอ
เคยเจอต้นหู
หรอ
ไม่เคยเจอต้นหูเลย
หรอ
อย่างนี้มันจะ
ทะลุเลยนะหูทะลุเลยนะบอกก่อนนะ แน่ใจนะ
เธอกว่าเลยเธอกว่า ไม่เอาอ่ะ เพนเราขอให้เพนเจาะก่อนได้ไหมอ่ะ
เจาะพร้อมกัน
ไม่เอาให้เพนเจาะก่อนเพนก็ได้บอกว่ารู้สึกยังไง เจาะพร้อมกันไม่ใช่เจาะคนเดียวก่อนสิ
สวยเลยค่ะ
เขาบอกว่าจะเอาเหมือนกันเลยไหม
เอาเหมือนกันแต่มุกขอขาวเลยว่าต้องเหมือน
กลัวว่า
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บบอกไม่
ใคร
ใครแพ้เข้าไปก่อน
ยิงยาวพอกับว่ายิงฉุบ
ลุย ลุย มาเร็ว
เอ้ยเราเป็นกำลังใจให้นะ
ไป
เป็นกำลัง
เอางั้นเพนไปก่อน
ไม่เอา
เดี๋ยวซื้อไอติมให้เร็วๆจะได้กินแล้วเนี่ย
เพนก่อนนี่เธอแพ้ ไม่เจ็บเชื่อเราเชื่อเราไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บที่ไหน
เราไม่เจ็บไม่เจ็บ มันคือตาเธอพีนเธอก็ทำดี
นั่งลูกต้องไปออกแล้ว เราปล่อยยิงฉุบเสร็จแล้ว
เห็นโชว์ไปเลยป่ะ
ไปขึ้น
เห็นโชว์ไปเห็นโชว์
มา เร็วไปอยู่ด้วยกระโดด
ไม่เอาไม่เอา
กระโดดดิไอ้นวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่ถ้าหนูร้องไห้อ่ะ
มาจอดทำไมเนี่ยงั้นเพ้นไปก่อนเลยเพ้นโชว์ก่อน
เออ
ดู
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
ไปนู่น
มันเจ็บนิดนึง
ไปให้กำลังใจน้องพี่หน่อยที่ไป
นิดเดียวเหมือนมดกัดอ่ะ
ให้กำลังใจพี่
เหมือนมดกัดเหมือนมดกัดไม่ร้องไม่เจ็บ
เดี๋ยวขอเช็ดก่อนนะคะยังไม่เจาะนะลูกยังไม่เจาะนะ
เช็ดหูก่อนไม่ใช่ห้ามทำอย่างนั้นนะเดี๋ยวหูไม่สวยนะ
มีอันนี้เย็นเย็น
ให้กำลังใจพี่หน่อยดิ
เย็นไหมคะ
เจ็บเหมือนมดกัดอ่ะ
เครื่องเลยสมัยก่อน ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ ตอนฉีดยาเจ็บกว่าอีก
งอ
ก็ได้แล้วเนาะเจาะมันตรงนี้ปะ ปึ๊บ ตรงหูใส่ ขออนุญาตนะคะ ก็ได้แล้วแหละ
สวยเลยอ่ะ
โอ้สวย
หนูกลัวมาก
ไม่กลัวไม่กลัว
ก็มันเจ็บจึ๊กเดียวอ่ะ
ไม่กลัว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  เฮ้ยอายเขา
กลัว
อายเขา น้องแพรวยังไม่ร้องไห้เลยโอ้คลิปออกไปนี่อายเขาเลยอ่ะ มันเป็นเครื่องอยู่เฉย
แป๊บเดียว แม่จับน้องด้านหลังนะ
อ่ะไม่กลัวไม่กลัวเพ้นหยุด
หลับตาหลับตา
หลับตาอ่ะ
หายอยู่กลัวอะไรล่ะ
ไม่ต้องนะคะลูกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเงียบๆ
ไม่จับหูนิดนึงนะคะ
ไม่เจ็บ ยังไม่เจาะนะคะ อยู่นะหนึ่งสองสาม
ใช่
เห็นป่ะ โอ้สวยเลยอ่ะ ไหนไหนดูหูหน่อยดูหูหน่อย เห็นเปล่า
สวยเลย
เย็นแล้ว
เป็นไง
เห็นไหมบอกแล้วมาร้องไห้กันก่อนทำไมเจ็บไหมไหนเล่าความรู้สึกดิ
งี้เยี่ยมเลย เขากว้าง
เล่าความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้าง
มันเจ็บ มันเจ็บนิดนึง
เดี๋ยวนิดนึงเห็นไหม
เยี่ยมไหม โอเคป่ะ
สวยเลยดูกระจกหน่อยดูกระจกหน่อย
โอเคกล้องหน่อยดิ เพชร
โอเคกล้องหน่อย
ข้างหลังเห็นอ่ะ
ดูกระจกหน่อย พี่เขามี
สวยเลยโอ้ย
สวย
ทำไม
ก็เอาลายเหมือนกันไปเลยไง
ทำไมพินไม่เอาไม่มีสีขาว
ก็แม่กลัวว่า
ก็นี่เพ้นเสร็จแล้วเนี่ย
ไปหาซื้อให้
มาซื้อที่นี่ก็ได้
ฮะ
โอเคดิไม่เป็นอะไรเลย
เพนเป็นไงเป็นไงให้ใจน้องหน่อยให้ใจน้องหน่อย
อ๋อหูสองข้างมันไม่เหมือนกันนี่หว่าข้างนี้แหงน
ต่อไปพวกเราจะไป ลงไปหาปลา
ไม่กลัวไม่กลัว
หน้าตรงหน้าหลับตาเหมือนน้องหลับน้องยังหลับตา
เดินอยู่ข้างหลังนี่
โอเคโอเค
หลับตา
อย่าร้องเกอร์ลูกอย่าร้องเกอร์
หลังตรงเลย
หลัง
ตรงเลย
โอเค
ไปดูนะ
เดี๋ยวนับก่อนนะหนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วพินเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ยัง พร้อมยัง เสร็จแล้ว
ดูหน่อย
เดี๋ยวพี่เขาเช็ดให้
เดี๋ยวเขาเช็ดให้
เป็นไงบ้างคะจะได้ไม่เจ็บจะได้
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยลูก
แผลจะได้แห้งเร็วๆ
แสบอ่ะ
แสบนิดนึงใช่ไหม แล้วเจ็บไหมคะ
สวยไหม
เดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆกันดิเราดูดิว่าเหมือนกันไหม
สวยไหมสวยไหม
สวย
ชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมคะ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ทำไมหูแดงอ่ะ
อ้าวต้องแดงสิคะ ต้องแดงสิคะอย่าจับบ่อยนะเขาบอกอย่าไปจับ
นั่นไงของเราโอ้โหมีช็อกโกแลตด้วยว้าวว้าว
ว้าว
ที่ช็อกโกแลตครีมชีสค่ะ
เอาสองหลอดค่ะ
หยิบเลยลูก
งั้นเอาหลอดนี้
ใช่ไหมใช่หลอดตักไหม
ไม่มีอ่ะ
หูบนลง ก็บอกไว้แล้วว่าเอาแก้วเล็กสองคนมานะก็ได้ไม่ต้องแย่ง แต่แล้วเธอเอาสอง นั่นด้วยสิ มือขาดไปแล้ว อะไรอ่ะหูอ่ะ ระวังหูหนู อือหือ โห999ฮะ นี่ไง กี่บาทนะ999แพงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ใส่ไว้ไป ไปเที่ยวก็ได้
นี่โชว์กล้องหน่อยดิ
จะซื้อนะคะ ค่ะคือ
เท่าไหร่คะ
999
แล้วหนูมีตังค์ไหม
ไม่มี
โอเคเก็บค่ะ
20 บาท
เช็ดปากหน่อยใต้ปากอะ
ถอดก่อน
มันบางเว้ยแต่ดูราคาดิ
ป้าค่ะเก็บให้หน่อยค่ะ 499 249ซื้อได้เปล่า249
หนูมีเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
หนูมีเท่าไหร่อ่ะ
20
20 20แล้วจะเอา299ได้ยังไงอ่ะ
เราจะไปแล้วอ่ะ
อยาก
ตอนนี้พวกเราก็ทำ
ตอนนี้พวกเราทำภารกิจเจาะหูเสร็จแล้ว
เจาะหูสำเร็จแล้วนะคะ
ที่พา
เจาะ คือสยามพารากอน
สยาม พารากอน
แล้วตอนนี้พวกเราก็อดดูปลาเลยเพราะว่ามันเย็นเกินไปนะคะ
ดูปลาเลย เย้
ก็ เจอกันคลิปหน้านะคะบายบายไปฉี่ก่อน
เดี๋ยว อย่าลืมกดขับไคกดกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วก็กด คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ไปชีกันค่ะ